วันนี้พี่เมย์พี่ล๊อตรีวิวจะมาขอป้ายยาครีมขัดรองเท้ากระปุกนี้กันเลยค่ะ ขจัดคราบสกปรกได้อย่างหมดจดโดยไม่ต้องซักเพียงแค่ขัดขัดแล้วก็เช็ดออกก็สะอาดปิ๊งเหมือนใหม่ มันจริงไหมเรามาลองพิสูจน์กันวันนี้เลยค่ะ เห็นคนพิสูจน์กันด้วยการเอาปากกามาเขียนในรองเท้าแบบนี้ แล้วพี่เมย์แบบยอมรับเลยว่าใจเต้นตุบๆต่อมๆมากกับการพิสูจน์ครั้งนี้ค่ะ คือเอาปากกามาเขียนจริง ๆ เลยนะคะ แบบนี้เลยพี่เมย์พี่ล๊อตรีวิวแล้วถ้ามันลบไม่ออกก็คือทิ้งได้เลยค่ะคู่นี้ เห็นคนอื่นรีวิว เราก็อยากจะลองด้วยตัวเองค่ะ ซื้อมาเลยสองกระปุก เอาจริงๆหนึ่งกระปุกนี้ใช้ได้เยอะแบบนานมากๆ อันนี้ซื้อมาสองกระปุกเอาเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองขัดกันดูนะคะ เพื่อนๆมาดูพร้อมกันว่ามันจะออกไหม และถ้ามันไม่ออกพี่เมย์จะทิ้งคู่นี้ทันทีเลยค่ะ ลงทุนพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูกันขนาดนี้แล้วสรุปออกค่ะเพื่อนๆออกแบบออกจริงๆอ่ะไม่เสียแรงเลยที่กดสั่งมาสองกระปุก จากกระปุกครีมขัดรองเท้าที่เขาให้มาแบบว่าจุกๆใหญ่ ๆ แล้วเขาแถมฟองน้ำมาให้เราแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องกลัวเลยเขามีครบเลยให้เราเช็ดๆแบบนี้เลย ต่อไปนี้เราไม่ต้องใช้แปรงขัดรองเท้าอีกต่อไปมันใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะขัดรอยเปื้อนอะไรแบบที่ว่าเป็นคราบฝังแน่นอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลย รองเท้าก็ได้ทุกชนิดเลยรองเท้าผ้ามงผ้าใบก็ได้ตะกร้าเหลืองซ้ายมือคลิปนี้เด้อ